อะไรนะ เขาเรียกอะไรเขาเรียกกระดาษ อันนี้คือกระดาษกระดาษทำขนมแผง มีกี่นิ้ว มีสี่นิ้วกับแปดนิ้ว อันนี้สี่นิ้วอันนี้แปดนิ้ว ถามว่า หนึ่งมัดมีกี่โล อืมหนึ่งมัดมีสิบกิโล อ่า ถามว่าอะไรนะ หนึ่งมัดมีกี่แผ่น โอ้ยจะบ้าไปแล้ว นับกันทั้งวันก็ไม่เสร็จ เอางี้ เดี๋ยวนับแค่กิโลเดียว นับกิโลเดียวว่ามีกี่แผ่น ไวกว่า นี่ หนึ่งกิโล เดี๋ยวนับให้ดู ว่ามีกี่แผ่น นับแล้วหนึ่งกิโลหกสิบแผ่น ทำไมมันได้เยอะเหรอ โอ้ยรอบนี้กระดาษมันบาง ถ้ากระดาษมันบางมันก็ได้เยอะ ถ้ากระดาษมันหนามันก็ได้น้อย แต่รอบนี้มันบาง เลือกได้ไหมแบบหนาแบบบางโอ้ยเลือกไม่ได้ อยู่ที่โรงงาน โรงงานส่งมาแบบไหนก็ได้แบบนั้นแหละ เลือกไม่ได้ห้ามเลือก เขาส่งมาแบบไหนก็ส่งไปแบบนั้น อะ อ๋อ ที่มันเป็นสีเหรอ ที่มันเป็นสีเพราะว่า มันเป็นกระดาษเสียกระดาษโฆษณา โรงงานเขาซื้อกระดาษโฆษณามาตัด บางทีก็ได้หนาบางทีก็ได้บาง ถ้าได้บางเหรอทำยังไงเอานี่ไง ประกบสองแผ่นเลย นี่ประกบสองแผ่นแบบนี้ พอดี หกสิบกว่าแผ่นเนี่ย ถ้าแบบหนามันก็สามสิบแผ่น ฮะ <laughs> สี่นิ้วมีกี่แผ่นเอา เนี่ยมันแปดนิ้ว สี่นิ้วก็แค่คุณตัดครึ่ง ตัดครึ่งก็ได้ร้อยยี่สิบแผ่น นะ ก็บอกแล้วว่ากระดาษมันบางปกติมันไม่ถึงหรอกหนึ่งร้อยยี่สิบแผ่น โดยเฉลี่ยแล้วว่า สี่นิ้วอ่ะได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ แผ่น แต่ถ้าชอบบางแบบนี้นะ ถ้าคนชอบบางแบบนี้คุ้มนะ อ่ะ กระดาษบางห่อไม่สวย ทำไมมันจะไม่สวยเรา คนอื่นเขายังห่อสวยนี่ ถ้ากระดาษมันบางทำแบบนี้ พับ บางคนเขาพับนะนี่เขาพับแบบนี้ เขาพับแบบนี้ ตรงนี้ก็หนาแล้วเนี่ย เขาพับแบบนี้ แค่นี้ก็แข็งแล้ว แต่บางคนไม่พับ บางคนใช้ตัด นี่เขาใช้ตัดแบบนี้ โอ้จะไปยากอะไร นี่ แม็กเอา ไหนว่าแม็ก นี่ แค่นี้ก็แข็งแล้ว ยี่ห้อแปะเข้าไป ฮะ ถามว่าขายไหม โอ้ ทำคลิปมาก็ต้องขายสิ ไปดูในไลน์เอา เดี๋ยวขึ้นไลน์ไว้ให้ แค่นี้แหละ ไปแล้วนะปึ๊ด